ทุเรียนถือว่าเป็นผลไม้ยอดนิยมของพี่จีนนะครับ โดยต้องอาศัยการนำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งมีประเทศไทยที่เป็นตลาดใหญ่รวมอยู่ในนั้น แต่ดูเหมือนว่าไทยอาจจะมีคู่แข่งเพิ่มแล้วล่ะครับ เมื่อมีบริษัทต่างชาติแห่เข้ามาลงทุนปลูกทุเรียนในสปป.ลาว เพื่อป้อนตลาดจีน ด้วยปัจจัยด้านการขนส่งผ่านรถไฟที่สะดวกสบาย สำหรับสปป.ลาวมีการปลูกทุเรียนมามากกว่า สิบ ปีครับ โดยพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่จะอยู่ทางภาคใต้ของประเทศ เช่นแขวงจำปาสัก สาละวัน อัตตปือ อีกทั้งในเรื่องของต้นทุนพบว่าลดลงครับ เนื่องจากมีการขนส่งไปจีนผ่านรถไฟลาวจีน ตัวอย่างบริษัทจีนที่เข้ามาปลูกทุเรียนในลาวครับ ก็มีพื้นที่เพาะปลูกทุเรียนมากกว่า สองร้อย เฮกตาร์ และคาดว่าจะได้รับอนุญาตส่งออกไปจีนในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงเท่านั้นครับ บริษัทกำลังทดลองปลูกทุเรียน สามพัน ต้น ในพื้นที่ สิบห้า เฮกตาร์ สามารถให้ผลผลิต สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อปี โดยในปีที่ผ่านมาทำผลผลิตได้ สี่สิบ ตันเชียวนะครับ โดยสอดคล้องกับรายงานของเว็บไซต์ Product Report ที่ระบุว่าปัจจุบันมีบริษัทจีนหลายบริษัทครับ เข้ามาลงทุนปลูกทุเรียนในสปป.ลาวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Smart เอส เอ็ม อี